ช่วยกรนดูผ่ันดูนิ้ันมากขอคุณค่ขอบคุณค่ะวมันจะเดินลงไลยจ้าเดี๋ยลวปเยเอาใหม่นเยขาพี่จะรีดหวอะไรนะอะไรสั้นนิ้วสั้นนิ้วสั้ากซูมนิ้วหนูพี่นิ้วสั้นมากเหมือนเท้ากเืลยถ้ามีเนี่ยมันมันทำผือตรงเนี้ย มืถ่ายรูปไว้เดี๋ยวอัพโหลดมือหลินครับอ๋ยวพี่รองยู่ก็ดีกว่านิ้วเป็นเาได้เป็นพิซเตอร์ซีพีเฮ้ยเทสเยอะเฮ้ยเหมือนตีนใจเลยตีนใ่นั่งกินมานิ้วโป้งอยู่ตรงนี้เฮ้ยเราดูนิ้วปกติของคนทั่วไปนะคะ ยังดูยาวกว่าต้องทำใหม่ไม่จต้ะทำไมพี่ดูดินิ้วยาวนะมองได้หลายแบบเนี่ยเหมือนเหมือนเท้าอะไรทั้งอย่างแล้วพี่จะไปตีความหมายเข้าไปนิ้วยาวมันเป็นอาร์ตมันเป็นอาร์ตเดี๋ยวเป็นศิลปะเป็นศิลปะมองได้หลายแบบ